ครับ
ลำดับถัดไปขอแสดงความยินดีกับชยกฤษ อัจจรกุล วิชา Rock and Pop Vocal เกรด 5 อันดับ 1 ฝึกสอนโดยอาจารย์ทิพย์ภัทรสุขจาก New Entry Studio ค่ะ
น้องมาข้างหน้าหนึ่งก้าวครับน้องมาข้างหน้าหนึ่งก้าวโอเคก้มข้อไหล่นิดนึงครับ ไป หนึ่งไปทางน้องครับโอเคครับ น้องยกโลกสูงข้างหน้าโอเคมองกล้องครับ หนึ่ง สอง สาม ขออีกรอบครับหนึ่ง สอง สาม ท้ายครับหนึ่ง สอง สาม โอเค
ตอนนี้ค่ะเชิญน้องๆแถวดีได้เลยนะคะ เตรียมตัวด้านซ้ายของเวทีได้เลยค่ะเรียนเชิญอาจารย์